เขาขายดีเพราะเขาตัวเลขเลยนะ
อืมที่ระยอง
อืมที่ระยองอะเขาบอกทุกคนอ่ะ
อืม
เขาดูตัวเลขหมด เพราะฉะนั้นในยุคนี้ก็มู ต้องมูด้วยนะเพราะถ้าเลือกไปแล้วเนี่ยจะไป
ใช่
แก้เลขนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเลือกแล้วก็เลือกให้ดี
ใช่ใช่ค่ะก็ใช้ ทะเบียนบ้านออก
แล้วก็ถูกโฉลกกับอาชีพดูอาชีพกับพลังงานธาตุ วิธีง่ายที่สุดที่เราแบบไม่ต้องดูอะไรเยอะสำหรับสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยดูตัวท้าย หลังจากทับไปแล้วเนี่ยตัวท้ายคือเลขอะไร เป็นธาตุเลขห้าเนี่ยเลขห้ากับเลขเจ็ดเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นเราทำอาชีพที่เกี่ยวกับดินขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ดูแล คนป่วยเจ็บไข้หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบแก้ไขปัญหาหรือว่าแม้กระทั่ง เออ เขาเรียกอะไรคนที่ต้องคุมคนเยอะๆบริวารเยอะๆเลขนี้เลขแข็ง
เจ้าของกิจการโอเค
ใช่ครับ นึกถึงเซเว่นไว้แล้วกัน
ค่ะ
บริวารเยอะคนเยอะคนเข้ามาเยอะ คอยแก้ไขปัญหาตลอด